สวัสดีครับวันนี้เชฟชาติจะพาไปทำเมนูขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องขาไก่ใส่ลูกชิ้นอร่อยอร่อยทานกันครับ เราไปลงมือทำกันเลย ส่วนผสมวัตถุดิบแล้วก็สูตรเดี๋ยวเชฟชาติจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนะครับ เราก็นำกระทะหรือหม้อนะฮะตั้งเตาเติมน้ำ สองพัน มิลลิลิตร แล้วเราก็นำขาไก่ลงไปต้มเลยนะครับ เติมเกลือครึ่งช้อนชา ตามด้วยซุปก้อนไก่หนึ่งก้อนนะครับลงไป เราจะต้มขาไก่ประมาณสิบห้านาทีนะฮะท่านผู้ชม คอยช้อนฟองออกด้วยนะครับ พอผ่านไปสิบห้านาทีนะครับเราก็ นำน้ำแข็งมาลงหนึ่งถ้วยนะครับแล้วก็รอให้น้ำเดือดอีกรอบนะครับ พอเดือดอย่างนี้นะครับ เราก็มาช้อนขาไก่ของเราขึ้นพักไว้ก่อนครับ ขาไก่ของเราจะเปื่อยยุ่ยนะฮะน้ำแข็งช่วยให้เปื่อยเร็วนะครับ ตักพักไว้ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ลงกระชายซอยเป็นแว่นๆลงไปครับ ตามด้วยข่า ตะไคร้ แล้วก็ลงเป็นใบมะกรูดเหลือไว้ โรยหน้าตอนท้ายด้วยนะครับ แล้วก็เป็นหอมแดงและก็กระเทียม ตามด้วยพริกขี้หนูแห้งความเผ็ดตามชอบนะครับ แล้วเราก็จะลงเป็นพริกชี้ฟ้าแห้งลงไปด้วยนะฮะ เพิ่มสีสันให้สวยงามนะครับ ใช้กรรไกรตัดเป็นชิ้นเล็กนิดนึงนะครับจะได้ปั่นง่ายๆนะครับ ลงเยอะได้นะครับ ลงกะปิเป็นหนึ่งช้อนชาพูนๆหน่อยนะครับ เพิ่มความนัวความหอมนะครับ พอต้มผ่านมาประมาณสิบห้านาทีนะครับเครื่องของเราก็จะมีความเปื่อยขึ้นมาแล้วนะฮะสุกแล้วนะครับ เราจะพักให้มีความเย็นนิดนึงนะครับเราจะได้นำไปปั่นกัน แล้วเราก็นำปลากระป๋องลงเครื่องปั่นเลยนะฮะสองกระป๋อง แล้วเราก็นำเครื่องเทศที่เราพักไว้นะครับเติมลงไป แล้วก็ปั่นเลยครับ ให้ละเอียดนิดนึงนะครับ จะได้ข้นๆนะครับ แล้วก็นำมาเทลงกระทะของเราหรือหม้อนะฮะ
In my hand, look at all the good things, yeah. Just look at all the good things.
แล้วก็เติมขาไก่ที่เราพักไว้ลงไปเลยครับ ตุ๋นต่ออีกนิดนึงนะครับ ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาครับ ปรุงรสชาติเพิ่มด้วยน้ำปลาร้านะครับ ตามชอบเลย แล้วก็น้ำปลานิดนึง ไม่ต้องเยอะนะครับ ชิมรสชาติก่อนได้นะครับ
Good things we have.
เดี๋ยวเราก็เติมเป็นลูกชิ้นปลาของเราลงไปครับ
Look at all the good things we
นี่นะครับน้ำยาของเราก็ได้แล้วนะครับ เราก็มาลงเป็นใบมะกรูดนะครับที่เราเหลือไว้นี่นะครับลงไปครับ น้ำยาของเรานะครับก็จะแบบข้นมากเลยนะครับนี่นะฮะ ขาไก่นี่ก็เปื่อยดีมากนะครับท่านผู้ชมก็ต้องการที่ให้เปื่อยมากกว่านี้ก็เพิ่มเติมเวลาได้เลยนะครับตามชอบนะครับเราก็มาลงเป็นต้นหอมเหลือไว้แต่งหน้านิดนึงครับ ตามด้วยใบแมงลักนะครับ กดๆนิดนึงครับ เท่านี้ก็ได้เลยนะฮะพร้อมเสิร์ฟครับขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องนะครับขาไก่ลูกชิ้นนะครับ แน่นๆอย่างนี้นะครับอืมกลิ่นยั่วมากครับ ลงเป็นต้นหอมท่อน ที่เหลือนี่นะครับ ใบแมงลักครับ เท่านี้ก็ได้นะฮะพร้อมเสิร์ฟครับ ผักนี้ก็ตามชอบเลยนะท่านผู้ชมผักแก้มผักเคียงนี่นะครับนี่นะฮะ จัดได้ตามชอบนะครับก็ฝากลองเอาไปทำทานกันดูนะครับสำหรับเมนูขนมจีนน้ำยาป่าปลากระป๋องใส่ขาไก่แล้วก็ลูกชิ้นปลาเป็นลูกชิ้นบัวลอยนะครับอร่อยมากเมนูนี้ครับสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องฝากไว้ที่นี้ครับลาไปก่อน สวัสดีครับ